สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Lisa.Nana.M นะจ๊ะ และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะ วันที่ชาว Blink ทุกคนต่างรอคอย อัปเดตสำหรับ Blink ในประเทศไทยนะ live stream ก่อนปล่อย เอ็ม วี เวลาในประเทศไทยวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหา เวลา สิบ นาฬิกาทางช่อง YouTube นะจ๊ะ ไม่อยากพลาดก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันรอได้เลยนะ สำหรับ Blink ต่างประเทศนะ ที่โซลก็จะเริ่มปล่อย เอ็ม วี ในวันพฤหัสสิงหาคมเวลา สองทุ่ม โตเกียวก็จะปล่อยมิวสิกวิดีโอวันที่ สิบเก้า สิงหาเวลา สองทุ่ม เซี่ยงไฮ้ สิบเก้า สิงหาเวลา หนึ่งทุ่ม กรุงเทพมหานครนะ ก็จะปล่อยในวันที่ สิบเก้า เวลา หกโมงเย็น ส่วน NewYork Time แล้วก็ลอสแอนเจลิสจะปล่อยในเวลาเดียวกันก็คือเวลา สองทุ่มนั่นเอง ซึ่งเวลานี้เป็นเวลาที่เราอาจจะได้ดูก่อนเพื่อนๆที่ไทยนะ เราอาจจะนำภาพมิวสิกวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะ ยังไงก็แล้วแต่นะจ๊ะ ไม่อยากพลาด ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ ชาว Blink ทั่วโลกก็ต่างรอคอยสำหรับวันนี้กันมานานแสนนานเลยทีเดียวนะ เอาละมาเป็นกำลังใจให้ลูกสาวของเรากันนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีจ้า